ครับ ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาเอาพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อนวะนะครับ มาพิจารณาอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะยังมีบางท่านนะครับ ยังคือตามเซียนใหญ่ทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ คือผมเห็นบางเซียนนะครับ เขาจะบอกมาเลยว่าหลังยุบ ถ้ามีหลังยุบนะครับ พิจารณาง่ายนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าหลังเรียบนะคือพระไม่แท้นะครับ เขาบอกว่าหลังถ้ามีหลังยุบอ่ะมันจะพิจารณาง่ายนะครับ แล้วก็บางคนก็ไปจำว่าพระหลวงปู่ทวดเตารีดเนี่ยต้องมีหลังยุบเท่านั้นนะครับ ถึงจะแท้นะครับผม ซึ่งมันเป็นแค่การพิจารณาว่ามันเป็นกระบวนการของการหล่อพระนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องดูหลาย ๆ ส่วนประกอบกันนะครับผมนะครับอ่ะเราดูพิมพ์กันก่อนนะครับ เราดูพิมพ์กันก่อนนะฮะนวะนะครับ ก็พิมพ์ก็จะประมาณนี้นะครับ พิมพ์ประมาณนี้นะครับผมน่าจะใหญ่ๆหุ่นจะล่ำๆหน่อยนะครับผม แล้วผิวเนี่ยถ้าไม่ตีกล้องเนี่ยจะดูเหมือนเนียนตึงนะครับ เนียนตึงนะครับแม้กระทั่งบัวนะครับบัวนะฮะพื้นข้างหลังเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะเรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะหรือเนื้อโลหะผสมหรือเนื้อนวะนะครับ ผมนี่ผมให้ดูนะครับนี่ดวงตานะครับนี่ดวงตานะครับ รอยข้างแก้มนะครับพอส่องกันไปจริงๆเนี่ยนะครับ ผิวองค์พระเนี่ยไม่ได้เรียบเหมือนที่ตาเปล่าเห็นนะครับ พระต้องตีกล้องนะครับ เนี่ยต้องตีกล้องดูนะครับ ต้องตีกล้องนะครับ เนี่ยผิวเนี่ยเป็นร่องรอยการหล่อตามมุมตามซอกบัวต่างๆ ซอกเล็ก ๆ เนี่ยนะครับ มันมีรอยยับรอยย่นนะครับ มีรอยยับรอยย่นนะครับ คือเราศึกษาตามเซียนได้นะครับแต่เซียนเขาก็พูดออกมาเขาก็ไม่ได้บอกอะไรทั้งหมดหรอกนะครับนะครับ และลองมาดูในตำรานะองค์ที่เป็นดาราองค์ที่เป็นแบบนะครับ หลังเขาเรียบนะเขาจะมีถ้ามีก็จะเป็นรูเป็นรูแบบเนี้ยนะครับ อาจจะอยู่ตรงกลางอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นรูซ้ำกันหลาย ๆ องค์แบบนี้นะครับ ก็ตีได้เลยนะครับว่าไม่น่าใช่พระที่เกิดจากการหล่อนะครับถ้ารูซ้ำกันอย่างเงี้ยนะครับมันเกิดตำหนิซ้ำกันหลาย ๆ องค์นะครับสององค์สามองค์ขึ้นไปเนี่ยนะครับนะครับเนี่ยยังมีตำหนิมีรูอย่างเงี้ยตรงจุดเดียวกันนะครับ ก็ให้พิจารณาไปว่าอาจจะเป็นการถอดพิมพ์มานะครับผมโอเคครับ ผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ